พี่น้องเอ๋ย คันได้กินลาบก้อย อย่าลืมแจ่วแพวผัก กินพาเงินพาคำ อย่าลืมกระเบียนฮ้าง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้เอาใจแฟนข่าแหน่จักหน้อยหนึ่งค่ะ หลังจากที่สาวน้ำยืนเคยพาพี่น้องไปเบิงสวนปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่หลายสวน มื้อนี้มาเอาใจผู้ที่อยากจะฮู้เรื่องราวของการปลูกข่าเหลืองค่ะ พอดีมายามแม่ย่าพอใจทางบ้านหนองเซี่ยงมอง ผู้ที่ปลูกผักบุ้งเทโพ ประสบความสำเร็จที่สาวน้ำยืนเคยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ มาเห็นเพิ่นกำลังปลูกข่าเหลืองใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งในจุดเริ่มต้นของการปลูกข่าก่อนที่จะไปชมความงามของข่าที่แบบเต็มรูปแบบนะคะ เอาจุดเริ่มต้นมาให้เบิ่งมื้อนี้เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่คะ
จ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่บ้านบ้านหยังนะคะแม่
บ้านแม่ยา
บ้านแม่ย่าชื่อ
พ่อใจ
บ้านแม่ย่าก็พอใจหมู่บ้าน
หมู่บ้านหนองเซี่ยงมอง บ้านหนองเซี่ยงมอง หมู่สิบ บ้าน
บ้านหนองเซี่ยงมอง
หมู่สิบ
หมู่สิบ
ที่ผักบุ้งนั่นล่ะ <chuckles>
เนาะ <laughs> พี่น้องเคยจำได้บ่คะแม่ปลูกผักบุ้งแม่เอิ้นว่าผักบุ้งเทโพ
จ้ะ
หรือว่าจริงๆแม่นผักบุ้งแก้วอยู่บ่คะแม่
บ่ค่ะ มันเป็นพันธุ์เทโพ เขาเอิ้นผักบุ้งพันธุ์เกษตร
ผักบุ้งพันธุ์เกษตรเนาะผักบุ้งเทโพ
จ้ะ จ้ะ
พอดีแวะมาเยี่ยมมายามแม่อีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นจั่งใดน้อผักบุ้งผักบุ้งนี่กระแสดีอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
ค่ะ มีผู้ขอแบ่งพันธุ์
จ้ะ
มี
ผ่านแล้ว
ค่ะผ่านแล้วว่าซั่น <laughs> ประสบความสำเร็จในการปลูกผักบุ้งเทโพ
อืม <chuckles> อืม
พี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าพอมายามแม่เพิ่นมาเห็นแม่เพิ่นปลูกข่า
อืม อืม จ้ะ
พอดีพอดี ช่วงที่หลายๆคนถามถึงข่า
อืม
อ่าเคยไปถ่ายข่าเกษตรแดงใหญ่
อืม
เพิ่นก็ว่าแล้วข่าเหลืองเด้
อันนี้ สิเริ่ม
อืม
สิเริ่มถอนเดือนเมษา ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์โทรมาเหมือนผักบุ้งนี่ล่ะ <chuckles> เดือนเมษา
ค่ะ ค่ะ แม่คะนี่ข่าหยังที่แม่ปลูกคะ
ข่าเหลืองจ้ะ
ข่าเหลือง
จ้ะ
ข่าเหลืองเป็นไปเป็นมาจั่งใดแม่ถึงตัดสินใจเอาข่าเหลืองมาปลูก
ได้ยินผู้ที่เพิ่นให้พันธุ์ผักบุ้งมานั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าญาติเพิ่นขายได้ไร่ละสี่แสน
ค่ะ
บัดนี้คุณแม่นั่นบ่อยากได้ถึงไร่ละสี่แสนดอก ไร่ละแสนเดียวก็พอแล้ว
แม่คิดแค่นั้น
<chuckles> จ้ะ
เออ ได้ไร่ละแสนนี่ก็พอแล้วแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
แค่ไร่ละแสนก็พอแล้ว
แล้ว
ภูมิใจแล้วที่เฮ็ดได้
นี่นี่หมายถึงข่าเหลืองเนาะแม่เนาะ
จ้า อันนี้มันพึ่งจะได้เดือนเดียว
ค่ะ ข่าเหลืองนี่ลักษณะของเขาคือขาย ขายหัวแม่นบ่แม่ ขายหัวข่า
ขายหัว ขายพันธุ์ก็ขาย
ขายพันธุ์ก็ขาย
จ้า
อ่า แม่ซื้อพันธุ์มา แม่นบ่คะ
จากเอ่อ จากตลาดกันทรลักษ์เพิ่นสั่งให้
ค่ะ เขาเจ้าขายจั่งใดคะแม่
เขาเจ้าขายให้โลละสี่สิบห้าบาท
โลละสี่สิบห้าบาท
จ้า
ค่ะ ไร่หนึ่งนี่เราใช้จักกิโลคะแม่
ไร่หนึ่งนี่เราใช้ประมาณห้าร้อยโล
ห้าร้อยกิโล
อืม
แม่ปลูกจักไร่คะ
สองจ้ะ
จัดไปเลย พี่น้องจะเอาแปดแสนนะ <laughs> จัดไปเลยสองไร่
<chuckles> นั่น นั่นพึ่งเพิ่งจะเริ่มต้นนั่นก็มี
เออ
ไป ไปถ่ายเอาต้น
แม่ แม่ได้สองแสนแม่ก็ดีใจแล้วเนาะสองไร่นี่เนาะ
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าสิได้ไร่ละสี่แสนพู้น
จ้า
ป๊าดเนาะเอ้า
ไปย่างไปเรื่อยเรื่อยถ่ายไป
สิเป็นจริงจั่งซั้นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่ง
จ้ะ
แล้วบัดตานี้แม่ศึกษาเรื่อง เรื่องระยะห่างของการปลูก วิธีการปลูกจั่งใดคะ
ก็ไปเบิ่งของเพิ่นจ้ะ
ค่ะ เพิ่นแนะนำจั่งใดคะแม่ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นก็บอกว่า อั่น ธรรมดาถ้ามันดินกันทรลักษ์มันต้องดินแดงนั่น มันต้องปลูกเมตรคูณเมตร
ค่ะ
อันนี้บัดดินบ้านหนองเชียงมองเรา มันพึ่งทดลองก็เลยปลูกส่ำนี้
ปลูกแบบใดคะตัวนี้ ยก ยกคูบ่คะ
ยกคูขึ้นจ้าแล้วก็ขุดหลุม
ยกร่องอ่ายกร่อง
แล้วก็จ้างพนักงานขุด
ค่ะ ไอ้ขุดหลุมนี่ใช้ ใช้บักจก ใช้จอบนี่บ่คะ
แม่ แม่นแม่น
ค่ะ
ยก ยกร่องนี่เราจั่งใช้รถไถน้อย
อืม ค่ะ แล้วแม่ปัตตานีห่างกันแต่ละหลุมนี่หลายปานใดคะ ของแม่นี่
ส่ำนี้ก็สิห้าสิบห้าสิบแล้ว
ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบแค่นั้น
จ้า
บ่คือทางกันทรลักษ์เพิ่น
บ่
ทางนั้นดินเพิ่นดินแดงเนาะ
แม่น เราอะพึ่งจะเริ่มต้น
จ้ะ ก็เลยเฮ็ดห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
ค่ะ
ได้บ่ได้แม่ก็บ่รู้ เพราะว่าข่ามันแต่ส่ำนี้ <laughs>
<laughs> ตอนปลูกได้รองก้นหลุมหยังบ่คะแม่
บ่จ้ะ ปลูกเอาโลดนี่ล่ะ
อ๋อ สูตรปลูกข่าทุกหม้องเลยเนาะ
อืม จ้ะ
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องรองหยัง จั่งมาเพียนเอาทีหลัง
อืม แม่น มันสิตาย
เออ
อืม
<laughs> แล้ว
ไป
แล้วของแม่กำลังแตกขึ้นมานี่แม่ปลูกลงไปได้โดนปานใดล่ะคะนี่
เออ ได้เดือนหนึ่งจ้ะ
หนึ่งเดือนนะคะพี่น้อง
จ้ะ
ข่าหนึ่งเดือนที่ปลูกลงไปกำลังแตกยอดเนาะแม่เนาะ
อืม
เนี่ยยอดใหม่เกิดแล้ว
เออ อั่น ตัวนั้นพึ่งจะได้อาทิตย์เดียวนั่น ปลูกใหม่
อ๋อทางนั้น เดี๋ยวเราเบิ่งทางนี้ก่อนจั่งไปเบิ่งตัวนั้นเนาะแม่เนาะ
เออ จ้ะ เราเบิ่งตัวสวยสวยนี่ก่อน
ดือ เดือนหนึ่งแสดงว่างามเติบแล้วเดะนี่เนาะแม่
แม่น เราเพียรได้นี่เห็นบ่แขนงแขนงเธอกำลังออกนี่
ค่ะ อืม แล้ว แล้ว แล้วตั้งแต่ปลูกขึ้นมาฮอดเดือนหนึ่งจั่งซี้ บัดตานี้เราเริ่มใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วบ่คะแม่
พึ่งจะใส่เทื่อเดียวจ้ะ
เป็นปุ๋ยหยังคะ
ปุ๋ยดีท็อปจ้ะ
<laughs>
<laughs> อืม
ใส่ปุ๋ยดีท็อปบ่
จ้ะ
โอ้ มื้อนี้มีเสื้อดีท็อปมาฝากนำเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
นี่ นี่เห็นบ่แขนงมันแบบสวย
จ้าจ้า
แขนงกำลังเริ่มต้น
ค่ะ
อืม
โอ้ เนาะ
ถ้าแขนงเรามันขึ้นจั่งซี้ก็คือมีความหวังแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็ห้าสิบห้าสิบคือเก่า แม่บ่ได้สร้างความหวังหยัง
<laughs>
<chuckles>
คือ คือกันกับตอนปลูกผักบุ้งเทโพนี่บ่คะ
จ้า
ค่ะ แม่คะ ไอ้ แม่พอจะรู้แหน่บ่ว่าเรื่องข่าเนี่ย ที่ข่าเหลือง ข่าอิหยังเกาะเขาเจ้าว่าอีก
ข่าแดงค่ะ
ข่า ข่าเหลือง ข่าแดง ข่าหยังนี่ มันแตกต่างกันจั่งใดแหน่
เขาบอกว่าละ อั่น ข่าเหลืองนี่มันมีราคากว่าข่าแดงทั่วไป
ข่าแดงหมายถึงข่าตาแดงแม่นบ่
แม่น
ที่ ที่สับหน่อขายนั่นบ่คะแม่
แม่นแม่นนั่นเด้ของเราก็มีอยู่หย่อมหนึ่งนั่นข่าตาแดง
อ๋อ อ๋อ หม้องหั้นแม่ก็ปลูก
เออ ข่าตาแดงนั่น
อ๋อ แต่ว่าข่าเหลืองนี่บ่ได้สับหน่อเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะ ขุดก็คือขุดเบิดเหง้าเลยเลย
ต้องขุดเบิด
จ้ะ
แม่นบ่คะ
จ้ะ
อ่า แล้วก็สามารถขุดนั่นขายเป็นพันธุ์ก็ได้
แม่น
แล้วก็ชั่งกิโลขายหัวเขานี่ก็ได้
อืม
อ๋อ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังรึข่า ข่าเหลืองนี่แม่
ก็ไปใช้ ใส่ต้มใส่ลาบเรานี่ล่ะ
แม่นบ่ ตัวนี้เน้น
เออ
เน้นเฮ็ดกับข้าว
แม่น แล้วก็เข้าโรงงานนำ ถ้าหัวมันบ่ใหญ่บ่สวยเราก็ติดต่อเข้าโรงงาน
เอาไปเฮ็ดหยังคะตัวนั้น
ก็เฮ็ดพริกแกงเฮ็ดอิหยังไปซั้นติ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าโรงงานก็จักอยู่ไสแม่ก็ทันได้รู้ <laughs>
<chuckles> แม่ค้าเพิ่นบอกให้ปลูกว่าซั้นเถาะ อา เพิ่นแนะนำ
อั่น เพิ่นบ่ได้แนะนำดอกแม่น่ะมันอยากปลูกเอง มันอยากรู้อยากเห็น
ไป ไปเบิ่งมาแต่ไส <chuckles>
อั่น เห็นเขารวยก็อยากรวยนำเขา
<chuckles> ไปเห็นผู้ใดบัดตานี้แม่ <chuckles>
เห็นคนอยู่บ้านหนองเสือนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ ๆ เขาเจ้าปลูกได้
บัดนี้ เพิ่นว่าพี่พี่เพิ่นว่าถ้าพี่มีทุนนั่น
<chuckles> จ้ะ
ก็ลองปลูกข่าซื้อข่ามาเบิ่งติ
จ้ะ
เพิ่นนึกว่าแม่สิบ่ใจ
โอ้ แม่ แม่ แม่คะใช้ทุนไปหลายปานใดคะ
<laughs>
สองไร่นี่
สองไร่นี่ใช้ไปแล้วหกหมื่นแล้ว
ค่ะ หกหมื่น
อืม
คิดว่าแม่บ่ใจบ่ แม่ละจัดเต็มเลยเนาะ
อืม อืม
<chuckles>
ผัวด่าซุมื้อ
ฮะ
หกหมื่นนี่เฉพาะค่าพันธุ์แม่นบ่
หก
<laughs> จ้า
หกหมื่นนี่เฉพาะค่า ค่า ค่าแนว ค่า ค่าพันธุ์แม่นบ่คะแม่
แม่น
อั่น บ่ทันเกี่ยวกับรถไถ
บ่ รถไถ อั่น ก็จ้างบ่แพงดอก เพิ่นเอาทีละสี่ร้อย
ค่ะ อ๋อ
สองไร่นี่
อ๋อ เพิ่นคิดแค่สี่ร้อย
แม่น
อ๋อ
บัดทีนี้ อั่น เราเฮ็ด มันก็ยกร่องนำ
ค่ะ
ค่ารถไถเทิง เทิงรถอีแต๊กเราเอง เทิงจ้างลูกน้องจ้างปลูกเบิดประมาณสองพันบาทนี่ล่ะ
ค่ะ อะ ก็ตีซะว่าหก หกหมื่น หกหมื่นเศษ ๆ เนาะ หกหมื่นกว่า
จ้า
หกหมื่นสอง หกหมื่นสาม
อืม
ค่ะ
อันนี้ อั่น ใจแม่มันรักซื่อซื่อ
จ้ะ
แม่ตั้งคติขึ้นมาว่าคนขยันบ่มีวันจนให้มันไปเลย
ให้มันไปเลยแม่นบ่ <chuckles> สิเบิ่งเบิ่งบ่ <chuckles>
<laughs> เออว่ามันสิบ่ได้อีหลีบ่
เออ
ตั้งแต่เราเฮ็ดผักบุ้งเรายังได้
ค่ะ แต่ แต่งามขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ เดือนเดียวได้ส่ำนี้ถือว่า
อือ ก็ภูมิใจแม่ก็ภูมิใจ
ค่ะ
แต่ปานนี้ก็แต่ขนาดได้ส่ำนี้แม่ยังบ่ได้ตั้งความหวัง เดี๋ยวมันสิซีเรียส
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ แม่คะ ไอ้ มีตายบ่เรามาปลูก
มี สาใหม่เดะนี่
แม่นบ่ อ๋อ มีตายนำ
เออ มีตาย ถ้า ถ้า ถ้าแม่นมันบ่ตายมันจะอยู่ในสละ ลักษณะนี้เสมอไปหมดแม่นบ่
อ๋อต้นนี้คือต้นติด แต่ว่านี่แม่สามใหม่
จ้า เออ พึ่งจะได้สิบมื้อ
อ๋อ อ๋อ ปัญ
ตัวนั้นได้อาทิตย์เดียว
ปัญหาของเขาคือหยังแม่ ซุม ซุมที่ตายแม่รู้บ่
เราบ่รู้ เราใส่พันธุ์มันกอน้อยโพด
อ๋อแยกหลายโพดบ่
<chuckles> เราบ่รู้ เออ แยกหลายโพด ถ้าเราใช้จั่งซี้ไปแล้วมันก็บ่ตายแม่นบ่
อ๋อ นี่เด้เกิดแตกสนั่นแล้วนี่ค่ะ ลงไปได้จักมื้อคะที่สามนี่ค่ะ
เออ นี่บ่ประมาณสิบห้ามื้อแล้วจ้ะ
ค่ะ อ๋อ ลงไปครึ่งเดือนนี่ที่สามใหม่เริ่มออก ออกหน่อแล้วค่ะบัดตานี้
อืม จ้า
บ่ตายแล้วค่ะบัดนี้ <chuckles>
เออ ถ้าออกจั่งซี้ก็คือผ่าน
สามใหม่เนาะ
อื
อ๋อค่ะ
ม
นี่เนาะค่ะแม่เนาะที่เป็น
อืม
ท่อนพันธุ์
อืม
ค่ะ
นี่กอหนึ่งเราไปปลูก
นี่ นี่กอหนึ่ง
อืม
บ่ค่ะ บัดตานี้เอาไปปลูก เราปลูกส่ำใด ปลูกเบิดนี่บ่
ปลูกหมดเลย
โอ้
นี่ อัน ชั่งดูตาชั่ง
ปลูกเป็น ปลูกเป็นกอแบบนี้เลย
อืม
หนักเท่าใดคะแม่
นั่น แปดขีด
หนักแปดขีด
จ้ะ
เกือบกิโลเนาะลางกอก็สิกิโลเลยแม่นบ่
เออ แม่น เราปลูกจั่งซี้เลยมันจั่งสิบ่ตาย
อ๋อ ต้องใช้จั่งซี้
จ้า
ก่อนหน้านี้แม่บ่แล้วแม่นบ่
ฟันครึ่งแล้วนี่ ฟันครึ่งจั่งซี้ บัดนี้มันตาย
ค่ะ อ๋อ เขาติดเชื้อบ่แม่ว่าซั้น
แม่นเราปลูกขนาดนี้จะบ่ค่อยตายนี่ก็คือผ่านเลยนี่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เอ้า ถ้าว่าซั้นสองไร่แม่จริง ๆ แล้ว ถ้าบ่ได้สาบนี่แม่จะลงทุนประมาณเท่าใดคะ
ก็จะประมาณสี่หมื่น
ท่อนพันธุ์กับทุกอย่างนั่นแต่นี่แม่ซื้อมาสามอีกประมาณสองหมื่น
อืม จ้ะ อืม
เลยกลายเป็นหกหมื่น
เท่ากันเลยแหล้ว
<chuckles> เท่ากันเลยครึ่งต่อครึ่ง
เท่อกันเลย เออ
อ๋อ ประสบการณ์นะคะนี่เนาะนี่
อืม อืม
นี่นะคะ
นี่
ข่าเหลืองเบิ่งเด้ออั่น
อืม
หัวข่า
อืม
จะเป็นแบบนี้
ตัวนี้ก็ นี่ ตัวนี้กอน้อย
ค่ะ นี่ นี่ปลูกได้คือกัน ปลูกได้เลย
ได้คือกัน
อ๋อ
ตัวนี้ เพราะ เพราะ เพราะว่าเขาอันนี้มาให้เราแล้วนี่
ค่ะ อ๋อ นี่นี่
เขาเฉาะมาให้เราแล้ว
อ๋อ เขาจะเอามาเป็น เป็นหลุม เป็นหลุมไปเลยอ๋อ
เออเพราะว่าสั่งเขา
แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่ใช้วิธีมาสับออกอีก
อืม อันนี้เราบ่สับแล้ว
<chuckles> บ่สับ เขา เขา เขาแยกมาให้แล้วเนาะ
แม่น
บางเทื่ออาจสิเกิดจากการเราแยกแล้วเขาติดเชื้อก็ได้เนาะ
แม่น
เพราะเพราะว่า
แม่น ถ้าคือจั่งซี้
เนี่ย แบบนี้ก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
บ่ต้อง บ่ต้องย้านว่ามันเปลืองเนาะ
แม่น
เพราะว่าแม่คะ ถ้ากอหนึ่งนี่ ถ้าเขาเกิดขึ้นมานี่ เขาเจ้าว่าสิได้จัก จักกิโลแม่รู้บ่
สิบกิโลจ้ะ
ประมาณสิบกิโล
อืม ต้องแปดเดือนขึ้นไป
ถ้าเราจะแลกหนึ่งต่อสิบ มันก็คุ้มเดะเนาะแม่เนาะ
อืม แม่นแต่ว่าความหวังของแม่นี่บ่เอาพอสิบดอก
<chuckles> ค่ะ
เจ็ดโลกับแปดโลก็ภูมิใจแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
มักน้อย มักน้อยอยู่
อืม
<chuckles> แม่นเดะล่ะเนาะแม่เนาะ เพราะว่าแลกคุ้มเดะถ้าเป็นแบบนั้น
อืม
นี่ถ้ามาเจอจั่งซี้คือ
อืม
นี่ก็บ่ถึงกิโลแม่นบ่
อืม เออ
ก็ถ้าเกิดเขาได้สิบนี่เนาะ
อืม
หรือว่าเจ็ดแปดกิโลเนี่ย
อืม ถ้าเรามองดูแล้วว่าแขนงมันน้อยเกินไป เราก็ใส่สองอันไปเลยนี่
อ๋อค่ะค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่
อืม จ้านั่นล่ะนั่นล่ะเออเออ
เนี่ยใส่แบบนี้ไปเลยหลุมหนึ่ง
มันจะบ่ตายนั่นผ่าน
ก็ยังคุ้มอยู่เนาะแม่เนาะถ้าเกิดว่าได้เจ็ดแปดเก้ากิโลสิบกิโล
แม่น เออเบิ่งมาชั่งเบิ่งสองแขนงนี่มันจะได้จักขีด
<laughs> สองคะแนนเดี๋ยวจะขีดแม่ว่าบ่ถึงโลนาน
ได้หกขีดเนาะ
บ่ถึงกิโลแม่นหกขีด
จ้ะ น่ะ
ถ้าลงทุนหกขีดแล้วเขาคืนมาเจ็ดแปดเก้าหรือสิบกิโลอู้ก็สุดยอดคุ้มแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม แม่น
<laughs>
<chuckles>
อ้าวลองเบิ่งแม่ลองเบิ่งเนาะได้ลงมือแล้วไปให้สุด
เออเออ อือ อืม
อืมไปให้สุดขุดให้เห็นพุ่นละเนาะอ้าว
อืม วางไว้นี่ล่ะจ้ะ
ขุดให้เห็น
อืม
หัวข่า <laughs> อ่าค่ะจ้ะจ้ะ
<chuckles> อืม อือ เอาไว้ข้างล่างก็ได้จ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวอีกจักจักเดือนแม่เขาจะอันนี้สี่ห้าเดือนเนาะ
เดือนเมษาจั่งสิถอนได้
อ่า
ถ้า ถ้าแม่นมันอันนี้ เดือนเมษาลูกจั่งมาใหม่อีก
ก่อนเมษาต้องมาก่อนเมษาต้องมาตอนเขาเขียวงามๆ
อืม มาช่วงปีใหม่ก็ได้ ช่วงปีใหม่นี่ก็คือผ่านแล้ว
<laughs> ค่ะก็ปลูกฝั่งนั้นนำนั่นลงใหม่อีกเนาะเขาเริ่มเขียวขึ้นเนาะแม่
อืม แม่น ออกแขนงแล้ว
อ่าเงาเขาเริ่มเขียวขึ้น
อืม อืม
ตะกี้เฮ็ดหยังคะแม่ที่หม้องนี้
ที่หม้องนี้ แต่กี้ปลูกพริกจ้ะ
ค่ะ อ๋อปลูกบักพริก
จ้ะ
ปีนี้บ่ได้ปลูกบ่คะบักพริก
บ่ ว่ามันเฮ็ดยากหลายเลยซื้อข่ามาปลูกถิ้มไว้
อืมค่ะ
พริกนี่มัน มันฉีดยาหลาย
อา
ตัวนี้
เพียรยาก
ก็ได้ฉีดอยู่
ค่ะ
แต่เริ่มต้น บัดทีเราฉีดพอ พอมันแตกแขนงแตกหน่อคือจั่งซั้นก็ผ่านหมดแล้วก็เซาได้ฉีดแล้ว
ฉีดหยังคะแม่ฉีด
ฉีดฮอร์โมน
อ๋อฉีดฮอร์โมน
จ้ะ บำรุงต้นเพิ่น
อ๋อค่ะ
อืม
วิธีการขุดหลุมปลูกเขาก็ถมบ่ลึกเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะ มันสิเน่า
ค่ะ
มันหน้าฝน
แค่ถมเหง้าเขาน้อยเดียว
อืม
แล้วตัวนี้บ่ได้ยกคูซ้ำ
บ่
แม่แม่อย่าบอกเด้นี่ว่าใช้บักจกขุดเอาเองนี่
ก็บักจกแม่ขุดตาปลูก
<laughs>
<laughs>
ปลูกง่ายเด้พี่น้องเอ้ยปลูกข่านี่เออ
หมู่มื้อนั้นแม่ขุดหมด ตาเป็นคนปลูก
อ๋อค่ะ
มีแต่แม่เฮ็ดเองหมด
จ้ะ
แต่ผู้ลงทุนไปยังใจหวิวหวิวอยู่ <laughs>
<laughs> ผู้ลงทุนไปยังใจหวิวๆอยู่แต่บ่แล้วแม่ถ้าเป็นปานนี้ถ้าติดคือทางนั้นนั่น
เออ อืม
มีแต่ท่าเอาเงินแล้วบัดนี้
อืมมีแต่คิดว่า
สิได้เท่าใด
โอ๊ะ
ค่ะ
เราซื้อข่ามาส่ำนี้เบิดเงินหกหมื่นกว่าบาทเทิงค่าลูกน้อง
ค่ะ
คนโกงเราไปแฮ่งสามแสนสี่แสน เราก็ต้องทำใจเว้ากันกับสามี
คือมาเว้าถูกใจแท้แม่
<laughs>
โดนคือกันอยู่ติ
ว้าย ตั้งว่าสาม ค่าหมูตั้งว่าสี่แสนพู้น
เออนั่นล่ะเนาะ
ก็เลยบอกว่า เออ ก็ถือซะว่ามันไปตามเวรตามกรรม เราปลูกข่า
บ่บ่
กู้เอา เก็บเอา
บ่มีวงการใดบ่เคยถูกโกงเนาะแม่เนาะเออหมู่แหน่
แม่น อืม
ผู้นั้นผู้นี้แหน่แม่นบ่
อืม
ยืมแล้วก็หายไปก็มี <laughs>
แม่น เยอะของแม่นั่น
เออจ้ะหม้องนี้แม่ปลูกใหม่หรือว่ามีการซ่อมมีการสาม
สาใหม่เลยสิบห้ามื้อคือกันจ้ะ
โอ้สามสามใหม่
จ้ะ อืม
ที่แรกใส่น้อยว่าซั่นเถาะ
เออ ใส่น้อยแล้วมันตะ มันตายมันยุบลงก็มี บัดทีนี้
อ๋อ
ว่า ได้ลงทุนล่ะ ได้ให้มันได้เสียให้มันเสียก็เลยตัดสินใจซื้อมาสามอืม
เอามาสามอืม ค่ะค่ะค่ะ
เอามาสามข้าวใหม่
ค่ะ บ่แม่นมันถูกฝนบ่คะแม่
บ่จ้ะ เรา เราใส่น้อยเกินไป
รู้แล้วว่าใส่น้อยเกินไป
อืม
อย่างน้อยน้อยขี้ร้ายก็สามต้นจั่งซี้เนาะ
แม่น นี่เห็นบ่มันผ่านหมดแล้วนี่แขนงมัน
อา ที่แรกแม่ใส่อาจสิเป็นต้นเดียวน้อยน้อยหนึ่งบ่จัก
ต้นเดียวแขนงเดียว
<laughs> คือ คืออยากประหยัดน่ะนะ
นี่
บิออกแม่นบ่แม่
เออ เออ นี่ นี่เห็นบ่ เราใส่ต้นเดียวมันก็แตกขึ้นมานี่
เออนี่นี่เพิ่นใส่ต้นเดียวอีหลีแต่กี้นี่นี่ตัวติดก็มีอยู่แม่นบ่แม่
อืม อืม
แต่ว่าตัวตายหลายนำ
อืม ตัวตายมันก็หลายติ
เอ
เพิ่นอยาก
อ
ซื้อน้อยอยากได้ปริมาณหลายหลายเพิ่นบ่อยากลงทุน
อยาก อยากบิแบ่งแม่นบ่อืม
เออสมน้ำหน้าเพิ่นแหน่
<laughs> ซื้อสองเทื่อเลยบัดนี้วะ
<laughs> เออ
บัดตานี้ใส่สามสี่พู้นเด้พี่น้องเอ้ย
ซื้อ เออ แซะกอละครึ่งโลพู้นแหล้ว
นี่ใส่กอละครึ่งโลอืม
อืม
ค่ะค่ะ อ๋อ นะ
กอละครึ่งโล
แล้วแล้วเอาเราสิเอาหุ่นเขาจั่งใดนี่แม่ สิใช้วิธีใด
เรา ก็ใส่ ก็ใช้เครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
ตัดแล้วเราเอา เอา เอากาม็อกโซนฉีดตามร่องมันนี่ แต่ว่าตัวเทิงนี่เราอย่าฉีด
ค่ะ ค่ะ
ตัวเทิงนี่เราใช้บักจกนี่คว้าถอนหญ้าออกเอา แล้วเราก็จั่งเอาฝุ่นมาถม
อ๋อ ใส่ปุ๋ยหยังเขาบอกให้ใส่แม่ บัดตานี้ใส่ฝุ่นหยัง
อั่นฝุ่นขี้ไก่เรานี่
ใส่ ใส่ขี้ไก่ได้บ่แม่
ได้นี่เราโรยอ้อม
อ๋อ บ่คะ
จ้า เราโรยอ้อมเลย
จ้ะ
นี่ขะแนงมัน
อืมค่ะ
มันกำลังเริ่มนี่ แต่
งามเลยเดะนั่น <laughs> โอ๊ย
อืม แต่ต้นมันสมบูรณ์
ถ้าได้แบบนี้เบิดนี่เนาะ นั่งยิ้มท่าเลยเนาะแม่เนาะ
ปีใหม่ก็คงจะเป็นแบบนี้
อ้าว นี่ล่ะคือจุดเริ่มต้นพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตกันอีกเทื่อหนึ่งอ่า
อืม
จั่งมาเบิ่งว่า
อืม
แม่เพิ่นจะเฮ็ดได้งามส่ำใด
อืม
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน แต่ว่าตอนนี้ก็มาเบิ่งตอนเริ่มต้นเนาะ
อืม
ทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น อ่า
อืม ต้องมีการประสบการณ์ทุกอย่าง
ค่ะ ก็ลองเบิ่งคือว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
ดีกว่าปล่อยที่ไว้ว่างๆ
แม่น ที่เรามันเยอะ
จ้ะ จ้ะ ลางคนเขาก็จะเห็นแต่ตอนขุดขาย ตอนได้เงินอ่า
อืม อืม ๆๆเออ
บ่ บ่ได้มาเบิ่งว่าเออ ตอนปลูกเฮ็ดจั่งใด
เออ ว่าเริ่มต้นมันเป็นจั่งใดอืม
แม่นค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งกับแม่ แม่ยา-พ่อใจนะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่า เจ้าของผักบุ้งเทโพเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ผักบุ้งเกษตรนะคะ อยู่ในคลิปนั่นล่ะค่ะ มีแล้ว สัปดาห์หนึ่งได้ประมาณเท่าใดก็คะแม่ ผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้งนั่น อั่น ช่วงหน้าฝนแล้งแล้งนี่มันบ่ค่อยได้ มันได้แค่อาทิตย์ละสี่พันบาท
อ๋อ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่แม่ลงอะ
มันได้
ประมาณเจ็ดพัน
เออ
บาท
เออ
นี่ปลูกหลายปานใดนะคะ จักไร่นะคะ
สองไร่คือเก่าจ้ะ
ปลูกสองไร่ สัปดาห์ละประมาณ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท
จ้ะ
นี่นะคะ
บัดทีเดี๋ยวนี้ราคามันพุ่งก็เริ่มขึ้นอีกแล้วทีนี้
ราคาพุ่งเด้อ <laughs> ราคากำลังพุ่งนะคะ
เออ <chuckles> อืม
เอ้า
ได้ก็ว่าได้ บ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้ <chuckles>
ค่ะ แม่น ก็เว้าความจริงเนาะผู้ลางคนว่าคือสิโพดแท้เพิ่นว่า
อืม อืม
ก็บ่โพดล่ะ ผู้เฮ็ดเท่านั้นจั่งสิรู้
อืม เพราะว่าเรามีหม้องส่ง
ค่ะ
ถ้าผู้บ่มีหม้องส่งก็คือบ่ได้ บ่ได้จักบาท
เออแม่นอยู่ค่ะแม่
อืม เพราะว่าแม่เคยเป็นแม่ค้าเก่า
เออเฮารู้จักคนรู้จักแม่ค้านำกันแม่นบ่คะแม่
อืม อืม เออ นี่ถ่ายเอาจั่งซี้นี่มันจั่งสวย
อืมค่ะ
ถ่ายเอาเหง้ามันไปให้เขาเบิ่ง
แม่เลามีหม้องส่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เห็น เห็นบ่นี่
ข่านี่เลาก็บ่ยากดอกนี่ว่าแต่ปลูกว่าแต่ว่าแต่ปลูกให้งามเนาะแม่เนาะว่าแต่มีหัวเนาะ
อืม ว่าแต่มีหัว ขอแต่ว่ามีหัว
มีหม้องรับเลยแม่นบ่
แม่น
อืมค่ะค่ะ
ก็ไปมันสุดสุดคือกันนั่นล่ะ
<laughs> พามาเบิ่งให้สุดๆเลยถ้าว่าซั่นเนาะอ้าว
อืม
สองไร่สองไร่ใส่ข่าเหลืองพี่น้องคะ
อืม อืม
ตัวนี้ปลูกทีหลังเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่คะดินบ้านเฮานี่มันดินหยังคะนี่แบบนี้
มันเป็นดินทราย
ดิน ดินทรายเด้เนาะ
จ้า
จ้ะ
ตัวนั้นมันเป็นดินโพน เอามาถม
อ๋อตัวนั้นเอามาถมใหม่
ตัว จ้า ตัวนี้มันก็เป็นดินทรายผสมดินโพนแต่ว่าบ่เยอะ
อ๋อค่ะค่ะ
มัน ดินหยังเราปลูกได้เบิด ขอแต่ว่าเราขยัน
ค่ะเห็นเห็นเพิ่นว่าอยู่ว่าดินทรายปลูกได้บ่ข่า
อืม ได้
ได้เนาะแม่เนาะ
อืม นี่เด้ดินทราย
ค่ะดินหยังก็ปลูกได้ติบ่คะแม่
อืม แม่น
<laughs> ว่าแต่เฮา
ขยันพอ
<laughs> ขยันดูแลเอาใจใส่เขาเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
อาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวจั่งจะพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาเบิ่งตอนแม่เพิ่นเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยค่ะประมาณหนึ่งเดือนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะลดหลั่นกันในส่วนของที่แซมมา
อืม จ้ะ
อ่ามาสามใหม่
อืม
ค่ะเทคนิคการปลูกอย่าประหยัดหลายอย่าขี้เหนียวหลายเด้อพี่น้อง <laughs> แม่เลาว่าแม่ใส่อันอิหยังก็ต้นเดียวเด้เนาะแม่ที่แรกอา
<laughs> เออ สมน้ำหน้าเพิ่นเลย
<laughs> เคล็ดลับดีๆนะคะ
อืม
ฝากไว้ค่ะอย่าอย่าใส่ต้นเดียวเอออย่างขี้หลายๆก็ใส่ไปจักสองสามต้นเนาะแม่เนาะ
อืม อืม เห็นบ่เออ
นี่
ใส่จักเป็นสองเงี่ยงไปเลย
แม่เลาว่าจัดครึ่งกิโลไปเลยบัดตานี้ว่าซั่น
อืม อืม
<laughs>
กอใดมันอันนี้ เราว่ามันสิบ่นี่ กอละโลก็ยังมีเลย
โอ้นะเอาแบบนั้นเลยเนาะจ้ะไปแต่ว่าซั่นมื้อนี้แม่คะอยู่นี่ก่อนจ้ะ
อืม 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 อืม
ขอบคุณแม่หลายๆที่ให้
จ้ะ
ความรู้ให้ข้อมูลหม้องนี้ค่ะแม่
อืม
กะให้งามๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาชมนำอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
จ้าจ้า
จ้ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า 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 ปีใหม่จั่งมา
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า